สวัสดีค่ะนักศึกษากศนทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับครูเหนียงอีกแล้วนะคะ เป็นการสอนการเรียนในแบบออนไลน์นะคะ มีการสอนการเรียนแบบตามเนื้อหา PowerPoint แล้วก็มีคลิปวิดีโอให้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ วันนี้ครูเหนียงก็จะมา นำความรู้ในเรื่องวิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่องตารางธาตุนะคะ มาเรียนรู้ เกี่ยวกับตารางธาตุกันนะคะ วันนี้ตารางธาตุก่อนที่จะเรียนนะคะ ตารางธาตุ คืออะไร คือตารางที่จัดธาตุ เรียงตามลำดับ เลขอะตอมจากน้อยไปมาก ไปหามากนะคะ แล้วก็จากซ้ายไปขวา เมื่อพบ ธาตุใดที่มีสมบัติ คล้ายกับธาตุที่เรียงไปก่อนหน้านั้น จะถูกนำไปเรียงไว้ด้านหลัง จนเกิดเป็นตารางธาตุที่มีการจัดเรียงเป็นระบบ อย่างมหัศจรรย์ ตารางธาตุที่เรียงอยู่ในแนวดิ่งเดียวกันเรียกว่าหมู่ เดียวกัน ธาตุที่เรียงอยู่ใน แนวนอน เดียวกันเรียกว่าคาบเดียวกันนะคะ ในตารางธาตุแบ่งธาตุเป็นสองกลุ่มใหญ่นะคะ คือกลุ่มที่หนึ่งคือธาตุที่อยู่ในแนวดิ่งทางด้านซ้าย สองแถว กับหกแถวทางด้านขวา เรียกธาตุ representative นะคะ หรือธาตุตัวแทน กลุ่มที่สองเรียกว่า ธาตุ transition คือสิบแถวแนวดิ่งที่อยู่ตรงกลาง เริ่มแถวที่เก้าเริ่มแถวที่เก้านะคะ สมบัติของธาตุ ตารางธาตุที่สำคัญมีอะไรบ้าง ค่ะหนึ่ง ความเป็นโลหะ กับอโลหะ ในคาบ เดียวกัน ความเป็นอโลหะจะลดลงจากซ้ายไปขวา ธาตุทางด้านซ้าย จะมีความเป็นอโลหะมากกว่าธาตุทางด้านขวา ความเป็นอโลหะจะเพิ่มขึ้นจากบนลงล่าง ธาตุด้านล่าง มีความเป็น โลหะมากกว่า ธาตุที่มีตำแหน่งอยู่ด้านบนอะตอม ในคาบเดียวกันขนาดอะตอมของธาตุด้านขวา จะลดลงจากซ้ายไปขวา นั่นคือขนาดอะตอมของธาตุทางด้านขวาจะเล็กลงกว่าธาตุทางด้านซ้าย ส่วนในหมู่เดียวกันขนาดอะตอมจะเพิ่มขึ้น จากบนลงล่างนั่น นั่นคือ ธาตุด้านล่างจะมีขนาดอะตอม ใหญ่กว่าธาตุด้านบน สาม ความว่องไวในการทำปฏิกิริยา ธาตุที่ว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาหมายความว่า ทำปฏิกิริยากับธาตุอื่นได้ง่าย ตรงกับตรงกันข้ามกับธาตุที่ว่องไวน้อยหรือเฉื่อย ความหมายว่าทำปริยทำปฏิกิริยากับธาตุอื่นได้ยาก ค่ะ เมื่อนักเรียนได้ เรียนรู้ตาม PowerPoint ที่ครูได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้เรียนเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอเพื่อความเพิ่มเติมในความรู้ของเราเพิ่มเติมนะคะ เชิญดูวิดีโอกันเลยนะคะ ในเรื่องตารางธาตุนะคะ
ธาตุหนึ่งร้อยสิบแปดธาตุนะครับถ้าเราไม่จัดหมวดหมู่มันนะครับเราก็คงเก็บมันแบบกระจัดกระจายใช่ไหมครับนะก็คงหายไปนานวันเข้าก็คงลืมกันกันไปหมดนะครับอะไรที่ค้นพบแล้วแต่นักวิทยาศาสตร์เขาไม่ทำเช่นนั้นหรอกครับน้องๆเขาก็จะมีการเอามาจัดเป็นหมวดหมู่ครับแล้วก็มีการใช้ตารางขึ้นมาครับจัดกลุ่มมันนะครับเราเรียกว่าตารางธาตุหรือ periodic table นะครับเนาะ periodic table ตัวนี้นะครับน้องจะมีวิวัฒนาการมาเนิ่นนานยาวนานเช่นเดียวกันนะครับผมว่าเฮ้ยในยุคแรกๆมีการจัดยังไงนะครับและถัดมานะครับจนถึงยุคกลางและยุคปัจจุบันนะครับเราจัดเรียงแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนวิวัฒนาการของตารางธาตุกันนะครับผมเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับน้องๆตารางธาตุหรือ periodic table นะครับมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนมากพยายามคิดค้นแล้วก็จัดกลุ่มมันใช่ไหมครับเนาะแต่วันนี้จะขอสองคนหลักๆในหนังสือของพวกเรานะครับเป็นสองคนหลักนะจริงๆมีมากกว่านี้นะครับคนแรกนะครับคนที่จะให้น้องๆรู้จักเขานะครับคนนี้เขาได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวิชาตารางธาตุกันเลยทีเดียวมีชื่อว่าดิมิทรี อีวานโนวิช เมนเดเลเอฟครับโอ้โหชื่อยาวไปครับนะอ่านะครับคนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าการจัดเรียงธาตุนะครับให้เรียงตามมวลอะตอมนะครับผมแล้วเขาเป็นคนตั้งกฎกฎหนึ่งนะครับนะเป็นกฎของตารางธาตุเลยน้องๆก็รู้ใช่ไหมครับกฎทางวิทยาศาสตร์นี่คือเป็นความจริงครับน้องๆนะแล้วก็ใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้กฎนี้เราเรียกว่ากฎ periodic ครับน้องๆกฎ periodic periodic แปลว่าอะไรนะครับ periodic แปลว่าตารางธาตุเพราะฉะนั้นกฎ periodic ก็คือ กฎของตารางธาตุนั่นเองนะครับโดยกฎกฎนี้นะครับนะเมนเดเลฟอธิบายว่าก็คือธาตุไหนก็ตามที่มีสมบัติคล้ายคลึงกันนะครับเป็นช่วงๆนะครับมันจะมาอยู่ด้วยกันครับเนาะนะธาตุที่มีสมบัติคล้ายคลึงกันจะมาอยู่ในหมู่เดียวกันนะครับหรือในแนวดิ่งเดียวกันนะครับเดี๋ยวตารางธาตุมันจะมีเป็นล็อกๆนะครับเดี๋ยวไปพูดกันต่อนะนะเพราะฉะนั้นธาตุไหนที่มีสมบัติคล้ายกันต้องมาอยู่ในหมู่เดียวกันนะอันนี้เราเรียกว่ากฎ periodic ยังใช้มาจนถึงปัจจุบันครับแต่น้องๆครับเชื่อไหมว่าในความที่เขาเป็นบิดาแห่งวิชาตารางธาตุที่เป็นคนตั้งกฎนี้ขึ้นมานะครับเขาได้มีข้อขัดแย้งกับตัวเขาเองครับคือการไปจัดเรียงธาตุตามมวลอะตอมครับไอการจัดเรียงธาตุตามมวลอะตอมตรงนี้ครับเป็นปัญหาครับคือมันจะมีบางตัวที่ไม่สามารถเรียงตามน้ำหนักหรือมวลอะตอมของธาตุได้โอเคป่ะและจะขัดแย้งกับกฎ periodic ครับคนถัดมาครับคนนี้ครับฉลาดมากครับเขาชื่อยาวกว่าอีกครับชื่อว่าเฮนรี่กวินเจฟฟี่โมสลีครับน้องๆนะครับชื่อยาวไหมครับยาวคนแรกอีกนะครับนะเฮนรี่กวินเจฟฟี่โมสลีนะครับจำสั้นๆพอว่าโมสลีก็ได้นะครับโมสลีบอกว่านะครับน้องๆบอกว่าเชื่อฉันนะเออน้องๆตามฉันมานะให้เรียงตามเลขอะตอมนะและถ้าเรียงตามเลขอะตอมแล้วใช่ไหมครับจะแบ่งธาตุออกได้เป็นทั้งหมดเจ็ดคาบด้วยกันนะครับได้ทั้งหมดเจ็ดคาบนะอ่าและหมู่นะครับหรือกรุ๊ปนะครับอ่าจะแบ่งได้เป็นสิบแปดหมู่ครับอันนี้สิบแปดหมู่เนี่ยเป็นการเรียงตามระบบ ไอ ยู แพค เลยนะครับเนาะก็คือ International Union of Pure and Applied Chemistry นะครับเนาะเป็นระบบนานาชาติสากลที่ว่าด้วยเคมีบริสุทธิ์และเคมีประยุกต์ก็ช่างเขาไปนะครับแต่เอาง่ายๆก็คือตามระบบนานาชาติสากลเขาแบ่งออกเป็นสิบแปดหมู่ในสิบแปดหมู่นี้จะแยกย่อยออกเป็นหมู่ A ครับกับหมู่ B หมู่ A เราเรียกว่าธาตุ representative นะครับ representative elements นะครับและธาตุหมู่ B เรียกว่าธาตุ transition หรือ transition metal นั่นเองนะครับ transition elements ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวหมู่ A ก็จะแบ่งออกเป็นแปดหมู่ A และหมู่ B ก็จะแปดหมู่ B ด้วยเช่นเดียวกันรวมกันอยู่ในสิบแปดหมู่ในแนวดิ่งของตารางธาตุเดี๋ยวไปดูตารางธาตุกันเดี๋ยวนี้เลยครับเรามาดูตารางธาตุกันเลยครับน้องๆอ่าในตารางธาตุที่น้องๆเห็นตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็จะแบ่งออกเป็นคาบได้ทั้งหมดกี่คาบครับได้ทั้งหมดเจ็ดคาบเริ่มที่คาบที่หนึ่งคาบที่หนึ่งจะมีธาตุแค่สองตัวคือธาตุไฮโดรเจนกับธาตุฮีเลียมนะครับน้องๆจะเห็นว่าคาบที่หนึ่งนะครับมีธาตุแค่สองตัวน้อยมากครับน้องๆถัดลงมาครับเป็นธาตุในคาบที่สองจะเริ่มมีธาตุเยอะขึ้นนะครับมีธาตุทั้งหมดแปดตัวครับน้องๆอ่านะครับคาบที่สามครับน้องๆคาบที่สามนะครับก็คือแนวนอนนะเวลาดูคาบดูในแนวนอนเนาะอ่านะครับก็คือคาบที่สามคาบที่สี่ครับ ห้าครับหกและตารางธาตุปัจจุบันมีทั้งหมดเจ็ดคาบด้วยกันนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นตารางธาตุปัจจุบันมีเจ็ดคาบนะครับสำหรับจัดธาตุทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดตัวนะครับอันนั้นคือการแบ่งในแนวนอนที่เรียกว่าคาบหรือ period ต่อมามาดูการแบ่งในแนวตั้งครับน้องๆหรือแนวดิ่งเราเรียกว่ากรุ๊ปนะครับเป็นการแบ่งเป็นหมู่ๆเป็นกรุ๊ปครับน้องๆก็จะแบ่งออกได้เป็นทั้งหมดสิบแปดหมู่ด้วยกันนะครับโอ้โหเป็นการเรียงตามระบบ ไอ ยู แพค ครับน้องๆสิบแปดหมู่นั้นก็ไล่ตั้งแต่ฝั่งซ้ายมือนะครับในแนวตั้งนะครับหรือในแนวดิ่งนะน้องๆดูในแนวดิ่งบ้างละนะครับก็คือไล่ไป น้องๆลองนับดูนะครับ มันจะมี สิบแปด ในแนวตั้งถูกไหมจะมี สิบแปด หมู่ในแนวตั้งครับน้องๆอ่าแต่ว่าการแบ่ง สิบแปด หมู่ในแนวตั้งนี้นะครับไม่ค่อยเป็นที่นิยมใช้ครับเขาจะนิยมแยกออกเป็น สอง หมู่ย่อยๆครับก็คือเป็นหมู่ A กับหมู่ B ครับหมู่ A เราเรียกว่า representative elements นะครับก็คือเป็นธาตุ representative ก็คือจะมีหมู่ หนึ่ง เอ ครับน้องๆดูตามกระพริบเลยครับ อ่าหมู่ สอง เอ ครับ จากนั้นมันจะกระโดดตรงช่วงตรงนี้ครับน้องๆกระโดดตรงช่วงตรงนี้เดี๋ยวอันนั้นจะเป็นหมู่ B กระโดดไปก่อนนะไปที่หมู่ สาม เอ ครับน้องๆดูตามกระพริบเขาเลยนะครับหมู่ สี่ เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เอ และ หมู่สุดท้ายในแนวตั้งสุดท้ายนั่นคือหมู่ แปด เอ ครับไอหมู่ แปด เอ นั้นนะครับน้องๆมันจะตรงกับหมู่ สิบแปด พอดีครับหมู่ แปด เอ จะตรงกับหมู่ สิบแปด พอดี และอีกหมู่หนึ่งครับน้องๆที่ไม่ใช่หมู่ A เราเรียกว่าหมู่ B ครับหรือเป็น transition metal ก็คือเป็นพวกโลหะ transition นั่นเองนะครับเนาะโลหะ transition ก็จะแบ่งแยกย่อยออกเป็นอีก แปด หมู่เช่นกันครับก็คือมีตั้งแต่หมู่ หนึ่ง บี จนถึงหมู่ แปด บี ด้วยแต่เดี๋ยวในชั้นนี้นะครับน้องๆเราจะเน้นเรียนที่ธาตุหมู่ A กันครับหมู่ หนึ่ง เอ จนถึง แปด เอ ธาตุ transition ยังไม่ค่อยเน้นในชั้นนี้นะครับผม
เมื่อนักศึกษาได้เรียนรู้ตาม PowerPoint เนื้อหาที่ครูได้นำเสนอ แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่เสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามนั้น นักเรียนก็สรุปเนื้อหาที่ครูได้นำเสนอมาให้นักเรียนดูในวันนี้ลงในสมุดแล้วก็ส่งในไลน์ตำบลในห้องเรียนออนไลน์กันนะคะ เรื่อง วิทยาศาสตร์ในเรื่องต่อไปก็ติดตามครูได้ที่ Facebook อำเภอ Facebook ตำบล ห้องเรียนออนไลน์ของกศนตำบลสำโรงใหม่นะคะ ครูเนียงก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ที่นำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ